โอ้ยครับเดินทางกันอยู่นะครับผมนี่นะฮะ
ลายเสื้อเยอะ
ก็จะมี ขุนศึกนะครับคุณบาน
คุณบานนะบานสุดหล่อนะครับ
คุณบานสุดหล่อนะฮะแล้วก็น้องขุนศึกนะครับผมโอ้โห
ขุนศึกก็ต้องนำหน้านะครับ
ไปบนครับบน ครับเร็วครับบน ครับดีครับดี น่ารักมากเลยนะครับออดนะ ออดเลยมา นี่ด้านหลังก็เป็นเจ้าออดนะครับผมก็เดินทางกันอยู่นะครับ ก็จะลุ้นดูกันว่าน้ำหนักจากเท่าไหร่กันนะครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนช่วง รู้สึกจะเป็นช่วงมีเมษาหรือเปล่าครับเราได้ชั่งน้ำหนักเขาครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งจะเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าฝนละก็จะไปชั่งอีกทีหนึ่ง เมื่อก่อนนั้นเราชั่งน้ำหนักพลายอ๊อดนี่ก็จะอยู่ที่ 4,000 15 กิโลนะหรือ 20 อ่ะ20 กิโล นะครับ ก็ชั่งกัน ตอนบ่ายครับวันนั้นก็อากาศร้อนอยู่แต่วันนี้ช่วงหน้าฝนรู้สึกว่าหญ้าอะไรก็จะเขียวหมดนะครับ พลายอ๊อดก็ วันนี้เป็นช่วงเช้าด้วยนะครับผมคือยังไม่ได้กินหญ้าเลยนะครับช่วงเช้านี่ก็จะ ให้2มัดอยู่นะฮะ แต่เช้าเลยเราก็พาช้างเนี่ยไปชั่งน้ำหนักกันนะครับผมอ๋อเด้ ข้างทางนี้ก็จะมีไม้ไผ่ที่ มีไม้ไผ่ช้างก็จะได้กินนะครับ กินเรื่อยๆเนี่ยอันนี้จะเป็นโซ่ก้อมนะฮะโซ่นี้เป็นโซ่เล็กมาก ก็ไว้ผูกยามที่เราควาน ไปกินข้าวหรือเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่โซ่หลักนะครับ ก็เรียกว่าโซ่ก้อมพอเวลา ควานไปนู่นไปนี่ก็จะผูกอันนี้ไว้นะครับ นี่นะครับเบา นี่ครับไพออสนะครับผม ก็หอบหญ้าอยู่เลยนะฮะนี่ นะครับ ขุนศึกก็อยู่ด้านหน้าของเรา นี่ไงนี่ฮะ ก็เดินทางอยู่นะครับ ออดเอ้ยมา มาเร็ว ว้าวนะครับ เราไปดูกล้องหน้ากันหน่อยครับผมนี่นะครับขุนศึกนะครับ เจ้าออสนะครับผม โอ้โหนะครับด้านหลังก็เป็นพายหนึ่งนะครับผม พายหนึ่งก็ไปชั่งน้ำหนักเหมือนกันนะฮะออสไป เร็วไป มาไป นี่ฮะ ก็พายหนึ่งครับนี่ฮะช้างสุดหล่อ ควานใจสวยนะครับด้านหลังก็เป็นทองพูนนะครับสีดอทองพูน วันนี้ก็จะปากันชั่งน้ำหนัก สร้อยน้ำหนักเท่าไหร่มาก่อนพายหนึ่งอ่ะ
3,000 กว่าครับ
3,000 กว่านะครับก็จะเบากว่าพลายออสนะฮะ เป็นพันกิโลเลยนะครับนี่ก็จะแวะเวียนกันกิน หญ้าข้างทางนะครับค่อยๆไปนะครับผม พลายหนึ่งก็อาบน้ำครับหล่อเลยนะฮะ แต่พลายออสนี่วันนี้ไม่อาบน้ำเลยนะครับดีฮะ นี่พลายออสก็จะตัวใหญ่กว่า ตัวใหญ่สุดที่ปางเราเลยนะครับเชือกนี้ไปออสไปเร็ว ไปไป ดูตูดดูตูดหน่อย นี่ฮะก็ขุนศึกนะครับ นำหน้าเลยนะครับ วันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมาอาบก็ได้นะครับผม น้ำตอนไหนก็ได้นะครับเพราะ เวลาเราว่างเยอะนะครับ ไปนะเอาเนี่ยมานะ เอ้ยเร็ว โอ้ยเจ้าขุน ขุนทำอะไร ฮะฮะไปขุนเอ้ย ว้าวดูเจ้าขุนดิไปออดไป <laughs> ดึงหญ้าไม่ไหวนะครับก็ พลายออด นี่นะครับ ขุนศึกนะครับ
ถ้าหากใครไม่มีพริกนะครับนี่มาเก็บได้นะครับเรามีพริกสด เรื่องข้างทาง
ไป ดูนะฮะออดก็กินหญ้าครับเดินไปด้วยกินหญ้าไปด้วยนะครับ ขุนศึกนะครับผม นี่นะครับก็เดินทางกันอยู่นะครับพลายอ๊อดพลายหนึ่งนะครับ ก็พลายหนึ่งก็อยู่ด้านหลังนะครับพลายอ๊อดนี่ ก็หอบยาอยู่ขุนศึกดิ โอ้โห ขุนศึกดูคุณบานไปก่อนละ ดูพ่อเองไปก่อนแล้วนะขุนศึกนะ โอ้โหมีชนกันด้วยตูดใหญ่เนี่ยโอ้โห ออดก็หอบหญ้าชนกัน โอ้ที่มันแคบมากเลยนะครับ บอกเลยนะฮะดูคุณ พลายหนึ่งอยู่ด้านหลังนะครับพลายออสนะฮะ เอาฝักแปรด้วย เขาเดินนอนนะ ฝักเทวฟัดนะ นี่นะครับ จ้าออนแรงนะrồiนี่ ป๋ากำลังจะแปรนอนนะ ปัดหัวนอนมึงเอาไอ้หกโอ้ย ทานพวง ปังกืนเยอะ วันนี้พลายออสนะฮะ ก็นี่นะครับ เนี่ยพลายหนึ่งอยู่ด้านหลังอ๋อ เดินทางอยู่เจ้าขุน เล็กสุดนะ ควานก็ไปก่อนละ ดู ก็จะชั่งกันทุกเชือกนะครับผมทุกตัวเลย เพื่อจะได้รู้น้ำหนักช้างแล้วก็ จะได้จัดยาได้ถูกต้องเนี่ยครับก็จะเป็นบันทึกไว้นะครับ ว่าแต่ละปีช้างก็จะหนักเท่าไหร่กัน ก็ชั่งอยู่2 ครั้งนะครับปีละ2 ครั้งแล้วก็ อีกอย่างก็จะไป อะไรนะเขาจะ ชั่งน้ำหนักเพื่อ ได้ช้างได้รับยาอะไรเงี้ยให้กินยา โดนตะดอซ่าไม่ก็หอกคือเราหอกซ่า ดูคุณศึก
หน่อยมาดีป่ะ
ไป นะ
ไม่ต้องมาฝากด้วยกัน
โดนอะไรบ้างโดนก็บอกคนนั้นนี่พี่อ่ะบอกก้อยคลิปมันอ่ะ
จะบอกเลย เฮ้ย
โอ้ยไปเลยเร็วไป ดึงครับดึง ไปถอย มา ดูมา
นี่คือเท่เด็กเด็กใหม่ครับ
นี่ฮะขุนศึกดูตูดดิ <laughs> วันนี้ก็ต้องจูงไว้อ๊อดเอ้ยเดินช้า ข้างหลังเขาอย่า นู่นพลายหนึ่งจะไปก่อนแล้วนะฮะแต่ยังไปไม่ได้เพราะว่าเส้นทางเรากีดมากเลยนะครับผม คืออันตรายเวลาเราเดินสวนกันเงี้ยช้างพลายด้วยกันนะฮะ พลายหนึ่งกับพลายอ๊อดเมื่อก่อนก็เป็นเพื่อนกันนะครับผมแต่ นี่ควานเราก็ได้
ก่อนนี่แต่ก่อนเนี่ยเป็นเบื้องอะไรมาเดี๋ยวมันหยอกกันแล้วนะ
เลี้ยงกัน แยกกันเลี้ยงนะครับ ก็หลักใครหลักมันอ๊อดเอ้ย เร็ว โอ้ยมันมีหญ้ามันก็จะกินอีกเฮ้ย เร็ว โอ้นั่นดิ ไป
เรา
ออดิไป ข้างหลังเขารอกันคิวกันยาวแล้ว
เราเดินไปเดินไปก็ไปเจอเนี่ยที่วัดนะครับ
มีพลายหนึ่งนะครับอยู่ด้านหลัง ก็เดินทางอยู่นะครับผมโอ้โห
มาเจอช้างนั่นมาเจอช้างอีกตัวครับ
เนาะออดเนาะ เราจะไปชั่งน้ำหนักกันนะฮะ ก็จะลุ้นกันดูนะครับว่าเขาจะหนัก เท่าไหร่กันนะครับ
ช้างง่ายครับ
คุณบาน ไอ้ขุนศึกนี่ชั่งเท่าไหร่น้ำหนักเคยชั่งไหมล่ะ
ยังไม่เคยช่างครับ
ไม่เคยชั่งนะครับวันนี้ครั้งแรกขุนศึกนะครับ
นี่ใครใส่หัวอะไรก็เตรียมไว้นี่
เอาละคุณบานเราบอกว่าเลขเด็ดนะขุนศึกนะฮะ ก็เอาไปเป็นเลขเด็ดได้นะครับผม
โอ้โห
ก็ไม่เคยรู้กันนะฮะว่าช้างเนี่ย เขาหนักเท่าไหร่กันนะฮะ อย่างพลายออสนี่เราเคยชั่งมาแล้วนะครับก็ 4,000 กว่า ดูนะฮะ กินหญ้าอีกแล้วนะครับพลายหนึ่งนะครับผมนี่ฮะหล่อมากนะครับงายาว สวยที่สุดที่ปางนะครับนิสัยดีด้วยนะครับผม ตกมันก็จำควานได้นะครับควานก็เข้าหาได้นะครับผม สวยหล่อนะฮะควานก็หล่อนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณแดงครับ
<laughs> นี่ฮะ โอ้โหนะฮะพลายหนึ่งนะครับ งายาวมากนะครับ ยาวสุดที่ปางเรามั้งครับตัวเชือกนี้ฮะ นะครับ ออดไป วันนี้ก็พลายหนึ่งก็ไปชั่งด้วยนะครับผม ก็คงไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้ถ่ายพลายหนึ่งชั่งน้ำหนักหรือเปล่าครับเพราะว่า พลายออดก็ต้องดูนะฮะ ออดไป ว้าวนะครับก็คุณบานกับ คำแสนนะครับผมดูออด โอ้ยหญ้าหมดแล้วนะฮะ กินหมดแล้วนะครับผม โอ้โหข้อออดนะฮะ เฮ้ย กินหญ้าข้างทางหญ้าก็ เยอะอยู่นะ มานี่ออดเลย โอ้เดินเร็วมากนะครับหญ้าหมดแล้ว มาเร็วออดพอแล้ว มา พอแล้วลูกมาเดี๋ยวค่อยมากินมา เวลาเราต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่า อากาศเดี๋ยวจะร้อนนะครับ เนี่ยช้างเนี่ยครับก็ยังว่านั่นแหละครับผมไม่รู้จักอิ่มนะครับ เมื่อกี้ห่อไป2 มัด 3 มัดนะฮะก็หมดแล้วก็จะกินอีกนะครับเร็วอ๊อด
เฮ้ยป้าเนี่ย เห็นไหมอันนี้มันกลัวเนี่ยเห็นไหมมันไม่ไปไหนนั่นน่ะ
ดูเจ้าขุนดิ ดูเจ้าขุน ไปเร็ว
รู้สึกว่าถ้าแล้วมันเลย
พลายหนึ่งก็อยู่ด้านหลังของเรานะฮะ ก็จะไปชั่งน้ำหนักกันนะครับผม นี่นะฮะ ก็ยังอีกไกลอยู่นะครับ ตาชั่งของเราก็อยู่นอกปางนะครับผมตาชั่งนี้ก็จะได้ชั่ง หญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ซื้อมาจากข้างนอกนะครับ แล้วก็ชั่งช้างก็ได้นะครับผม นี่ฮะพอเร็วมา บอกเลยว่าเราเดินทางกันอยู่นะครับก็ไกลอยู่นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวคุณหมอก็จะรอตรงที่ตาชั่งนะครับผม ก็จะได้บันทึกไว้นะครับว่าหนักเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ
แพ้ไม่เอาคนลุกคือเนาะ
นี่นะฮะ แม่แก้วนะครับด้านหลัง ก็ชั่งมาแล้วนะฮะ โอ้ยคุณดูฮะคุณนะ เดินช้ามากเลยดูดิ เร็วมา นี่ฮะก็เดินทางอยู่นะครับ ก็ถ้าถึงตาชั่งเราก็มาถ่ายอีกทีนะครับผม อากาศร้อนมากนะครับ
ถ่ายแล้วไม่รู้แล้ว
ไป ไปเร็วคุณ ใกล้จะถึงตาชั่งแล้วนะครับ ก็อีกประมาณสัก100 เมตรนะครับถึงแล้ว คุณมา คุณไป ไปไป ไปคุณ ออดไป โอ้โหนะครับ มา ไปออดกินสุดทางเลยนะฮะหมดแล้วก็นี่นะครับเอาเบิ้งสูง เอามา ไอ้คุณ กินบ้างอ่ะดูดิ ตัวอย่างเขากินอ่ะ ไป ออดเลย ไป ไปโบกมา เอาละเร็ว เอานะครับผม ก็ จะถึงที่ชั่งแล้วนะครับนี่ด้านหน้าของเรานี่นะครับผม นั่นไงครับ ตาชั่งนะครับผม เอาไหมนี่ เร็ว เอาไหม นี่ ว่าไงคุณบาน ขุนศึก ขุนศึกชั่งได้ไหมเนี่ย
ดูมา เดี๋ยวก็รู้ครับ ได้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็กลับบ้านนะครับ
ปอ 5 เนี่ย ดอกไปก่อน ดอกก่อน ดักดอก
เนาะก็วีเลยแต่ก็ดังรัก
นี่นะครับ ตาชั่งนะครับผม เราก็จะพาพลายอ๊อดนะครับ ขึ้นตาชั่งตรงนี้นะฮะ
จะวิ่งมาเลย
ไปขุน ไป ชั่งก่อน ไป ไป ขึ้นไป มา
ขุนมา
ขุนมา ขึ้นไป ขึ้นไป ดูตรงนู้น บาน เอา
เดี๋ยว
ก็ขุนศึกครับ 1,006
1,065 โอ้โห นะครับ ไม่ใช่ขี้ ไม่ใช่ขี้ๆ นะครับ
1,065 กิโลนะครับผม
ถอยคุณ คุณถอยอ่ะ มายกขา มันไม่ได้เต็มมันน้ำหนักอ่ะ
เร็ว เอานะครับ อ๊อด เอา มา
นะ คุณมานี่
นะครับผม
เอ๊ะ
ก็มาดูพลายอ๊อดกันนะฮะ ขึ้นมาอ๊อด มา ขึ้นมา
เฮ้ย
ขึ้นมา ขึ้นมา กลัวนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเหล็กนะฮะ เร็วมา
ไอ้ขุนศึกไม่กลัวเลยนะครับ เดินชิวมากเลย
เอา อ๊อด เอา
อ้าว น้ำหนักครับ ดู
โอ้โห น้ำหนักลดแล้วเนี่ย
น้ำหนักลดนะครับ
อะไรนะครับ
เอาออก เอาออก
โอ้ ไม่เป็นไรพี่ น้ำหนัก ไม่หนักหรอก โซ่เบามาก 3,800
ก่อน จกไปเลยอะ
3,815 ปอนด์ละคือเดาสัง เนี่ยก็
ตอนแรกเริ่มนี้เราถอยละ
3,815 เนาะ
โอแกะออกโซ่อะ จบข่าวแล้ว รู้เลยเท่าไหร่
ไม่ปอบอสวยเด้อ
บอกซะ
เร็ว
เดี๋ยวบอกแคละซออให้อยู่ดิแก เฮ้ย แย่งสะบุก อ๋อ ส่วนนู้นต้องหักออกไม้ไผ่แล้ว อ้าว นี่ปูหนึ่งนะครับ
พลายหนึ่ง
พลายหนึ่งครับ 3115 อ้าว 31 เท่าไหร่นะ 31 เข้ามาเลย
น้ำหนักมันลดเอาซะเข้ามา
ไม่รู้ <laughs> 31 อะไรไม่รู้แล้ว แบบขึ้นๆ ลงๆ <laughs> 3120 รอมากันนะ คุณ
ไอ้ขุน 1015
ไอ้ขุน 1015
65
65 อ๋อ 1065 65 ต้องมาแน่ครับ
อ๊อดมาเร็วมา มาเร็ว ถ่ายกล้องหน่อย
เจ๊ อ๋อ
โอ้โห ดูฮะ แทงเผือกมาอีกแล้ว
อ๋อ มาแทงอะไรตรงนี้นะ นั่น ดู ไม่ใช่
เร็วมา เอาป่ะ เอา เราคลิปไปปักไป
ไม่ใช่มาสร้างเอาเยี่ยววัดเลย ต้อง
เอานะครับผม
เอา
ก็ เอา ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เฮ้ย เอา
โอเคนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ